สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพานะครับ เดินทางย้อนรอยนะครับ ย้อนรอยวัยเด็กนะครับ ซึ่งผมจะไปเที่ยวบ้านเกิดผมนะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองของ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
นี่ก็ คือบ้านใหม่สุวรรณภูมินะครับ หรือปัจจุบันเรียกว่า บ้านใหม่ท่าขุนรามนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่มา สามสิบ ปีแล้ว นะ ชาวบ้านที่นี่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางลำปางจังหวัดตากแล้วก็ จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะฮะ เป็นชาวล้านนาส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเหนือนะฮะก็จะมาอยู่รวมกันที่นี่นะครับ แล้วก็มีประเพณีที่ เหมือนกันก็คือการทำพิธีตานก๋วยสลากนะครับ ซึ่งจะจัด ทุกๆ เดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่ง ก็ทยอยจัดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆวัดนะครับทีละวัดทีละวัดนะ ครับชาวบ้านช่วงนี้ก็จะ หยุดจากการทำนานะครับ ช่วง ผลไม้สุกนะครับ ช่วงกลางหน้าฝนผลไม้จะสุกแล้วก็อาหารสดอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ ความเป็นอยู่ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็ ชาวบ้านก็จะ มาทำบุญที่ผู้ตายนะหรือที่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะ ทำก๋วยใหญ่นะครับ แล้วก๋วยใหญ่ตาลตาลก๋วยสลากก็เป็นก๋วยใหญ่ที่เป็นรถสมัยก่อนนี่จะเป็นรถเข็น แต่สมัยนี้ก็จะเป็นรถกระบะรถไถนะฮะก็เปลี่ยนไปตามยุคนะครับ ก็จะมีเงินแบงค์ร้อยแบงค์พันสมุดดินสอแขวนไปนะครับ ประดับประดาสวยงามนะแต่ที่ไม่ขาดไม่ได้คือข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ขนมนะฮะ ก็ขนมก็มีขนมเทียนขนม ขนมเทียนขนมข้าวต้ม ขนม แตง ห่อหมกห่อนึ่ง เยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะทำให้คน คนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็เด็กยุคใหม่ก็ถือว่า ก็สืบสานได้ ดี ครับ ก็ อย่างชุดนี้ก็ จะเป็นรุ่นพี่ผมประมาณปีหรือสองปีสามปีประมาณนี้นะฮะ อ่าก็ถือว่าเป็นผู้ที่สืบสานรุ่นที่สามนะฮะ เรียกว่ารุ่นที่สามกันแล้วกันนะเพราะรุ่นที่สองก็ น่าจะตอนนี้ก็ อ่าหกสิบกว่าไปแล้วผมนี่ประมาณห้าสิบนะฮะ ครับก็
สมัยก่อนเป็นรถเข็นนะ
นะเด็กก็จะเอาเด็กเนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วยนะถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการ บ่มเพาะนะบ่มเพาะนะ บ่มเพาะประเพณีพื้นบ้านให้เด็กๆได้เรียนรู้นะ สมัยก่อนพี่สาวผมนี่ก็จะได้รำฟ้อนเล็บนะจำได้นะฮะรำฟ้อนเล็บหน้าก๋วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าการฟ้อนเล็บสมัยนี้มันผมว่ามันช้านะมันละอากาศมันร้อนๆอย่างนี้แล้วก็มันจะนะโอเคมันก็จะลำบากนิดนึง ก็จะเป็นประเพณีที่รื่นเริงสักนิดครับ ก็ ขบวนนี้ก็จะ ก็จะเคลื่อนไปนะเรียงไปไปเรียงกันอยู่ในวัดนะฮะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนี้น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับก็จะทยอยไปเรียงกันนะครับไปเรียงกันแล้วก็ ในระหว่างที่ที่ขบวนเคลื่อนไปเนี่ย เคลื่อนไปเรียงกันอยู่นี่นะครับ ทางวัดก็จะมี พิธี ตานนะครับคือก๋วยเล็กเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะ เริ่มเอาไปถวายพระนะฮะพระภิกษุที่ว่าเราจัดเตรียมมานะครับถวายเพื่อจะ อุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วเฉพาะตนนะเฉพาะกลุ่มเฉพาะ คนที่เราต้องการนะฮะส่วนก๋วยใหญ่นี่ก็จะว่ากันไปนะให้ตัวเองบ้างให้กับตระกูลตระกูลของญาติพี่น้องบ้างก็ว่ากันไป พอ หลังจากพระฉันเพลเสร็จเนี่ยก๋วยใหญ่นะ พระท่านก็จะมา ท่านก็จะมา อ่านพิธีตานนะครับ หลังจากนี้ก็เด็กๆก็จะมาแย่งขนมกันนะครับยกเว้นพวกเงินทองสมุดดินสอนะครับ เขาก็จะถอดเอาไว้ก่อนเพื่อจะเก็บไว้ที่วัดแล้วจะไปบริจาคใครก็ว่ากันไปส่วนขนมเนี่ยผลไม้เนี่ยเขาก็ให้เด็กเลยเอาไปกินกันเลยก็จะแย่งกันสนุกสนานนะฮะ สมัยก่อนนี่สนุกสนานมากนะครับ ครับเดี๋ยว เราจะข้ามไปดูถึงจุดนู้นเลยก็คือตอนที่ เขาตานนะครับตานก๋วยคือจะมีเส้นสลักสีสีนี้นะครับจะเป็นตานก๋วยส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวพากันไปเดี๋ยวไปต่อตรงนั้นเลยดีกว่า ครับนี่แหละครับก็ หลังจากขึ้นขบวนกันมาแล้วก็จะมาเรียงกันนะฮะ ครับตอนนี้เราเข้ามาในวิหารแล้วนะครับ ก็จะมีกลุ่มชาวบ้านนะครับ ก็เอา ก๋วยนะฮะมาวางอันนี้ถวายพระนะครับ แล้วก็มาวางเพื่อสำหรับที่จะเตรียมไปถวายหรือว่าไปอุทิศให้แก่ ชาวบ้านที่ตะล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้คือพระที่สมัย น่าจะสร้างตอนคือสร้างตอนที่ผมโตประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบได้แล้วนะฮะ ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ ปีอย่างต่ำสี่สิบ ปีแล้วนะฮะ เพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้ว่ากำลังสร้างกันอยู่เลยนะ พระนี้จะอยู่ในวิหารนะครับ ไม่ใช่โบสถ์นะฮะเป็นวิหาร นะฮะ เป็นวิหารโบสถ์ที่จะใช้บวชพระใช่ไหมฮะวิหารนี่จะใช้สำหรับทำพิธีต่างๆ เช่น วันพระวันอะไรก็จะมาฟังพจน์ฟังพระฟังธรรมที่นี่นะฮะ ก็ ชาวบ้านก็จะเอา นะก๋วยเล็กๆนะมาวางเรียงเพื่อจะ รอรอฟังพระสวดนะครับ เมื่อพระสวดเสร็จแล้ว ก็จะมีเส้นสลากนะครับ เอาไปให้ให้ให้กับพระเณรตามจุดต่างๆ แล้วก็เราจะต้องนำเส้นสลากนะไอ้ต้องนำก๋วยนะไปหาเส้นสลากของเรา เมื่อหาพบแล้วก็นะฮะก็ถวายท่านไป อันนี้คือโรงทานนะครับ สมัยนี้มีโรงทานสมัยก่อนไม่มีนะครับ สมัยนี้มีโรงทานก็ เอ่อจะมีพวกขนมจีนส้มตำนะฮะ หนักไปทางขนมจีนส้มตำซะส่วนใหญ่นะฮะ เพื่อ เป็นการกินรองท้องนะครับ สมัยก่อนจำได้เลยว่า มีคนเป็นลมบ่อยมากนะครับ แต่สมัยนี้คงไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าอาหารการกินสมบูรณ์นะครับผม นะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นขนมจีน นะครับ อันนี้นะครับพระสวดเสร็จสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนะฮะ ออกมา หาเส้นสลากนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะไปถวายพระนะฮะ นะชาวบ้านจะเดินมาหากันแล้วเนี่ยนะ คนที่ใส่หมวกนี่จะรุ่นน้องผมปีหรือสองปีเนี่ย <laughs> แก่แล้ว นี่นะฮะพวกพี่ๆก็จะ ตอนนี้เดินไปหานะฮะพระจะอยู่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป ที่ข้างๆพระก็จะมีเส้นสลากนะฮะใบ ใบเขียนว่าเราจะตานให้ใครหรืออุทิศให้ใครนะฮะ ก็จะชุลมุนกันสักนิดนึงแต่ก็สนุกสนานกันดีนะฮะ นี่นะเห็นไหมฮะที่เป็น เป็นแผ่นๆเล็กๆเนี่ยเขาเรียกเส้นสลากนะครับ เราก็จะมาหานี่แหละเอ๊ะใช่อันนี้ใช่ของเราไหมใช่ของเราไหม นะ ถ้าใช่เราก็ เอาเส้นเนี่ย กับก๋วยนะยื่นให้พระพระก็จะ อ่าน อ่านว่าเราอุทิศให้ใครใครอุทิศให้ใครนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาเส้นไปเผาแล้วก็ก๋วยก็ถวายพระไปนะครับ นี่แหละฮะ ก็ถือว่าหลังจากเราเอาเส้นไปเผาเสร็จก็จะ เป็นการเสร็จพิธีนะครับ